สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Air 4 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูเครื่องกันดีกว่าเนาะ เครื่องนี้สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสีดำเนาะหรือสี Space Gray นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ สภาพก็สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนี่สวยวิ้งๆนะครับนี่นะครับ หน้าจอยังเงาอยู่เลยครับนี่นะครับ นี่นะครับ iPad Air นะครับผมเป็นรุ่นที่ 4 เนาะเป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ 64 GB นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับผม เนี่ยครับปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับนี่นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเนาะ นี่ปรับโทนสีนะเป็นปรับได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อมเนาะ นี่นะฮะ โอเคแล้วก็มาถึงเสียงกันด้วยกันเนาะนี่นะครับ เสียงแบบว่ากระหึ่มไฮไฟนะครับ เสียงยังดังชัดเจนมากๆนะครับ สภาพดีๆเลยนะฮะ ตัวนี้ประกันเหลือๆนะครับ ประกันเหลือๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับ มาถึงโหมดถ่ายภาพกันนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห ชัดจัง <laughs> ชัดเจนมากนะครับ นี่โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ผมลองถ่ายภาพไปดูนะครับ นี่นะครับ ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับ โอเค มาถึงกล้องหน้าแล้วกันนะครับ นี่ครับกล้องหน้านะครับ ชึบ นี่นะฮะกล้องหน้าที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ กล้องหน้านี่คือก็ชัดเป๊ะเหมือนกันนะครับ สภาพดีๆครับ พร้อมใช้งานนะครับผม โอเคเนาะ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวหัวชาร์จนะครับ แล้วก็สายชาร์จของเขานะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบกล่องนะครับผม นี่นะครับ เป็น iPad Air 4 นะครับ เป็นตัว 64 จิกนะครับ เป็นตัว Wi-Fi นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ เป็นสี Space Gray นะครับ หรือสีดำๆเทาๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคแล้วก็ราคาของเครื่องนะครับ แจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออุปกรณ์ครบกล่องพร้อมใช้งานประกันยังเหลือนะฮะท่านซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ